Beautiful.
คนนั้นจะได้ของ BW TV ช่องนี้ดีไม่รู้กับผมปอตะกลมนะ วันนี้อยู่กับเกม Crisis Action นะ วันนี้เรามารีวิวปืนนะครับผม วันนี้ที่จะมารีวิวคือปืน G สามหก Electric นะผมเป็นขั้นเจ็ดนะผมผมนะฮะ ก็ปืน G สามหกเนี่ยเป็นปืนที่ดียังไงนะก็มาดูคุณสมบัติกันดีกว่าว่า มันดีไม่ดีนะ แต่เพื่อนๆผมก็บอกว่าดีนะปืน G สามหกเนี่ย เนี่ยผมอันนี้ได้จากได้จากการสุ่มมานะพลังโจมตีตอนนี้ขั้นเจ็ดนะ ยี่สิบเก้า ความเร็วยิง แปดสิบสอง ระดับแม่นยำ เจ็ดสิบสี่ เสถียรภาพ เก้าสิบสาม วิ่ง สามสิบเจ็ด นะ เกราะ สามสิบสี่ ระยะยิง หนึ่งร้อยสอง นะ กระสุน สามสิบสอง มีแม็ก หกสิบสี่ นะ ก็คือสองแม็กนั่นเอง โจมตีชีวะหนึ่งหลอดนะ แล้วก็โจมตีเชโร่ เก้าสิบเก้า นั่นเอง โอเคครับผม ส่วนนี้เราจะมาเล่นกับบอทโชว์นะ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็น เอ่อ เออเขารู้จักนะ ก็เป็นช่องของ ของ <laughs> อะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับผมก็โทษด้วยนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นกับบอท นะครับ นะ ก็เราจะมาเล่นกับบอท แต่เอาเอาทหารที่แบบบึกใหม่นะ เอาผมแหลกนะครับผม คือเอาจริงเนี่ย คืออยากจะอัดกับคนอื่น แต่อยากอัดกับคนเนี่ย แต่มันแหลก ก็เลยอยาก ก็เลยผมจะมา ก็เลยจะยังไงอะ ขอเล่นกับบอทละกันนะ ถ้าเล่นกับคนน่ะผมนะ แล้วแบบถ้าเล่นกับคนแล้วไม่แหลกผมคงจะอัดไปแล้ว แต่ ก็มาแหลกนี่นะ ก็โทษด้วยนะครับ ก็โทษด้วยที่เล่นกับบอทแบบโชว์กากกับบอท คือมันแหลกด้วยเนี่ย นี่อยากเล่นกับคนนะผมแบบอัดเล่นกับคนโชว์แต่มันแหลก โอเค เดี๋ยวผมหน้านะเราจะมารีวิวปืนรีวิวปืน G สามหกกันนะครับผม ส่วนในพวกนี้นะไม่ต้องถามนะผมไม่น่าจะไหนนะมันแจกนะครับผม เนี่ยยืนยิงจะไม่กระโดดมากนะ นี่ฮะก็ประมาณสามนัดก็ตายแล้วนะบอท เนี่ยผม นี่ครับนี่เลือดเลือดน้อยนะ เนี่ยเดียวก็ตายแล้วนะครับผม โอเคเอาตัวอื่นก่อนมา เอ้ย อึ้งอ่ะสองสามสี่เอ้ยเอ้ยมัน damage ยี่สิบเก้าโอ้โอ้ย นี่ประมาณสามสี่สี่ถึงห้านัดนะครับผมก็จะตาย ลองกับตัวนี้ลองกับตัวนี้ อ่ะไม่มีใครอยู่นี่ให้เราเลย โอ้ยเพื่อนไปแล้วไอ้ พวกนี้มันแจกนะครับผม หนึ่งสองสาม สามนัดตายนะโอ้โหจีทั้งหมด สามมาสักก็ห้าไงก็สามนะครับ โดนตัวนี้สามนัดตายโดนขามันห้านัดก็ตายเร็วนะก็ถือว่าดีนะ นี่พกเอ้ยพกนะ พวกนี้นะ เราจะไม่ตายนะฮะ ซัมเมอร์ไลนะ เราต้องตายแน่นอนนะเล่นกับบอทนี้ อย่างเงยเพื่อนช่วยที มันยิงเพื่อนเราแล้ว อืมต้องยิงต้องยิงอืมก็คลิปนี้เป็นคลิป เออคลิปแรกของช่วงปีใหม่นะเออคลิปแรกของปีใหม่เลย คือนี่เป็นคลิปแรกนะ คลิปแรกของปีเลย ว่างั้นอุ้ยตาย โอ้โห ตายเลยเนี่ย นี่ก็เพื่อนเพื่อนก็เป็นบอทนะชื่อเนี่ย เหมยลูลูกับ ดีดีกูสดีกูสใช่ไหม ชื่อแบบเท่มาก ชื่อเพื่อนนายนี่โดนมากบอกเลย โอ้บอทเลสเดทถ้าผมขั้นเวลอะไรเนี่ยเวลห้าไม่ผมมีเด็กกันเลยทีเดียว อยากได้จังเลยอยากได้จังเลยฮะโอ้ยบอทบอทใจเย็นเจ็บเจ็บ อืมเจอ จี สามหกเออ Electric เราไปนะฮะ ก็เราเป็นบอทใช้เดทก็ไม่อาจจะสู้ไหว บอกเลยนะฮะว่าเราเก่งกับบอทอยู่แล้ว อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไหน อือหือ ผมนี่ดีอยู่นะดีพอตัวเลยแต่ผมใช้ออลอยในการเล่นนะ แกแค่นั้นแล้วอือหือ โอเคถือว่าไปได้สวยนะ ยิงขาเนี่ยมันห้านาตายครับผม หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้า อุ้ยอุ้ยโดนปามาด อือหือประมาทให้กับบอทเกินไปนะ โอ้โหนี่ก็ตัวในคอนี้เนี่ยก็ยืนนิ่งๆทำไมยืนนิ่งอ่ะบอท อ๋อยิงแล้วโอ้โหสุดยอดลอยหลังได้สุดยอดมาก อืมอืม headshot ไปสิครับ อ๋อตายไปแล้ว นะบอทส่วนใหญ่จะมาทางซ้ายมากกว่าทางขวาแน่ผม แล้วเราจะมายืนเนี่ยไหมมันเกิดมันจะมองทางนี้มาเลย เป็นธรรมดาของบอท อืม ที่ระบบเขาตั้งมาให้อย่างนี้ก็ อย่าไปโทษเออระบบทางระบบนะ ถ้าจะมาหลอยยิงบอทนี่ก็แนะนำมาทางซ้ายของทีมนะด้านนี้นะ ส่วนใหญ่จะมองทางซ้ายบอทจะมองทางนั้นทางขวาของเรานะ ก็เป็นเพิ่งรู้นะนะไม่ต้องพูดมากนะผมเพิ่งรู้เลยเลย อู้นี่คือที่รู้นี่ก็ ดูจากการมองของบอทนะ จ๋อ อืมอืมอ๋อชนะเลยนะ เป็นไงกับ จี สามหกนะดีไม่ดีก็ดูเอาเองนะครับผม อืม สำหรับผมตัวผมนะก็ถือว่าดีนะ จี สามหกนะแต่ข้อเสียมันคือ มันว่ายังไงอะมันดีดมันดีดพอตัวเลยนะ ไอ้เนี่ยมือใหม่ แล้วกลายเป็นมือใหม่แล้วเหรอ อย่าสนใจนะผมมันแหลกแน่ๆอย่าอย่าโทษอย่าโทษเราเรามันแหลกโอเคนะก็สำหรับวันนี้กับการรีวิวปืน จี สามหก นะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่กับ Crisis Action อี พี หน้านะสำหรับวันนี้ ขอตัวลาก่อนพ่อหนุ่มน้ำมันไม่สายใจบาย
Fire when the strobe hits you.
Think that's it, Brian? Yes.